วันนี้เราจะมาทำรถขนมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ตอนนี้เราต้องลงปูพื้นไม้ลงไปก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาปูพื้นเป็นอลูมิเนียมลายนะครับ อันนี้เป็นแผ่นนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ
ก็เรียบร้อยนะครับ ปูพื้นอลูมิเนียมนะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับขนมอเตอร์ไซค์นะครับ มีจุดยึดให้4จุดนะครับ เบาะยังใส่เหมือนเดิม อันนี้คอนโซลนะครับปิดเปิดพร้อมไฟตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ